มิสแกรนด์ฉะเชิงเทรา นางจะเป็นนอกกระแสนิดนึงนะ นางจะเข้าได้ไหมเท่านั้นแหละ เพราะว่าตอนนั้นต้องเปิดประตูเมืองให้ เป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สามสิ มาซับให้ก่อนนะ ต้องสับให้มันละเอียดเลยอะ ขอไพ่เดียวเด๊ะๆได้ไหมอะ เราว่าได้ เราว่าได้นะ เราว่าได้ มาแรงมากเลยอะ เราว่าได้ เราไม่ได้ทุกคน มิสแกรนด์ฉะเชิงเทรานะคะ